ดอกเบี้ย เรื่องโคตรอันตราย ที่โรงเรียนไม่มีสอน แต่ถึงจะไม่มีสอนนะครับ ในคลิปนี้ประธานเหมียวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ กันครับ แต่เกริ่นไว้ก่อนนิดนึงนะครับคำว่าโรงเรียนไม่มีสอนเนี่ยผมก็อ้างอิงจากสมัยที่ผมเรียนเองนะ มันก็เป็น 10 ปีมาแล้ว ที่ได้เรียนก็แค่บันทึกรายรับรายจ่าย ลงบัญชีเครดิตเดบิต ในวิชาเลือกธุรกิจเท่านั้น ตอนนี้ก็อาจจะมีสอนในบางที่หรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้เหมารวม โอเค เข้าใจตรงกันนะ เราไม่เคยถูกสอนในโรงเรียนเลยว่า ดอกเบี้ยบัตรเครดิตนั้นมันอันตรายแค่ไหน และเราก็ไม่เคยถูกสอน เช่นกันว่าห้ามจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาด สมมุตินะครับว่าเราไปรูดบัตร 20,000 บาท แล้วพอถึงกำหนดจ่ายเงินบางคนอาจจะคิดก็แค่ว่า จ่ายขั้นต่ำแล้วกันแค่ประมาณ 10%จ่ายแค่ 2,000 บาทเองใช่ไหมถ้าทำแบบนั้นนะครับ เราก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยทันที แล้วก็ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่เราค้างธนาคารเขาอยู่แค่ 18,000ด้วยนะ แต่เขาจะเอาไปคิดกับยอดที่เรารูดไปทั้งหมด ซึ่งดอกเบี้ยบัตรเครดิตครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 16%ต่อปี คิดกับเงิน 20,000 บาท ก็อยู่ที่ 3,200 บาทต่อปี คิดเป็นต่อเดือนประมาณ 267 บาทต่อเดือน เราลองเอาเงินตัวเลข 267 ตรงนี้ไปทดไว้ในใจกันก่อนนะครับ ถัดมาครับมันจะเหลือเงินที่เราเนี่ยค้างธนาคารอยู่อีก 18,000 บาท มันก็จะถูกเอาไปคิดกับดอกเบี้ยที่เขาเรียกกันว่า ดอกเบี้ยค้างชำระ ซึ่งจะมาคิดเราในรอบบิลถัดไปอีก 16%เช่นกัน คำนวณให้ง่ายๆก็คือ 2,880 บาทต่อปี หรือ 240 บาทต่อเดือน เท่ากับว่าในรอบบิลถัดไปนะ จะมีเงินที่เขาเรียกเก็บเรานะ ประมาณนี้ครับ 1. เงินคงค้าง 18,000 บาท ก็เพราะเราจ่ายแบงค์ไปแค่ 2,000 ใช่ไหมล่ะ ดอกเบี้ยจากการรูดบัตร 267 บาท และ 3. ดอกเบี้ยค้างชำระอีก 240 บาท รวมๆกันแล้วก็คือ 18,500 กับอีก 6 บาท อันนี้คือดอกเบี้ยเพิ่มมา 500 ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปรูดเพิ่มอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับก็ไม่ต้องสงสัยกันเลยว่าถ้าบางคนเขาใช้จ่ายเงินไม่ค่อยระมัดระวัง บางทีรูดเกินตัวไปหน่อย รูดไปรูดมารูดนู่นนั่นนี่ แล้วก็แต่จ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆหนี้หลักหมื่นมันก็เลยกลายเป็นหนี้หลักแสนได้ ในท้ายที่สุดครับ ข้อถัดมาก็คือดอกเบี้ยบ้านมันมีมูลค่ามากกว่าที่เราคิด เราไม่เคยถูกสอนมาเลยว่าสมมุติเรากู้บ้านมา 3 ล้านบาทกับดอกเบี้ย 5%ในระยะเวลา 30 ปี เท่ากับว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะครับ นอกจากราคาบ้าน 3 ล้านแล้วเนี่ยยังมีดอกเบี้ยเพิ่มไปอีก2ล้าน8แสนบาท คือเฮ้ยดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายไปนะครับมันเกือบเท่ากับราคาบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลย มันฟังดูแย่แต่เอาที่จริงนะครับมันไม่ใช่เรื่องแย่อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะเราก็ไม่เคยถูกสอนอีกเลยว่า ถ้าเราสามารถไปหาดอกเบี้ยต่ำด้วยวิธีการเช่นไปรีไฟแนนซ์หรือไปขอธนาคารปรับลดดอกเบี้ยเอาดื้อๆเลยนี่แหละ สมมุตินะครับจากเดิมเราจ่ายดอกเบี้ยที่ 5%แล้วลดดอกเบี้ยลงมาได้เหลือ 3%อ่ะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายตลอด 30 ปีเนี่ยจาก2ล้าน8แสนมันจะเหลืออยู่แค่ประมาณ1ล้าน5แสนบาทเท่านั้น ประหยัดเงินไปเป็นล้าน แล้วเราครับก็ไม่เคยถูกสอนอีกเหมือนกันว่านอกจากไอ้เจ้าดอกเบี้ยมันจะอันตรายแล้วก็น่ากลัวสุดๆแล้ว แต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น มันสุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวประธานเหมียวจะเล่าต่อให้ฟังครับ สมมุตินะครับเรามีเงินเดือน 20,000 บาท แล้วเราเก็บเงินได้ตามค่าเฉลี่ยของคนไทยที่เขาเก็บกันอยู่ที่ 10% เดือนละ 2,000 บาท หรือก็เท่ากับปีละ 24,000 บาทแล้วกัน เก็บแบบนี้ไปครับเรื่อยๆ 30 ปี 30 ปีแห่งการทำงานแทบเป็นแทบตาย รู้ไหมครับว่าเงินที่เราเก็บเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยมันจะมีมูลค่ารวมเป็น 720,000 บาท คือมันจะพอใช้ตอนเราเกษียณหรือเปล่า มันก็ยังไม่รู้อะครับ แต่ถ้าเราเริ่มรู้จักการเอาเงินของเราไปลงทุนบ้าง จะไปซื้อทองคำพันธบัตรซื้อหุ้นซื้อกองทุนอะไร แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเลยครับ สมมุติว่าเราได้ดอกเบี้ยเฉลี่ยปีละแค่ประมาณ 3% เท่านั้น ย้ำนะครับว่าเก็บเงินเดือนละ 2,000 บาท ปีละ 24,000 บาทเหมือนเดิม แต่เอาไปลงทุนได้ปีละแค่ 3% น้อยๆเนี่ยผ่านไป 30 ปีครับ เราจะมีมากถึง 1,200,000 บาท เฮ้ย มันมากกว่าการเก็บเงินเฉยๆตั้ง 500,000 เลยนะเว้ย หรือถ้าคำนวณดีๆนะครับ มันจะมากถึง 70% อ่ะ แล้วถ้าใครลงทุนเก่งหน่อยนะครับ ไม่ต้องเทพถึงขั้นทำได้ปีละ 15% 20% หรอก ขอแค่ประมาณปีละ 8% 1 2 3 4 5 6 7 8% เท่านั้นครับ ผ่านไป 30 ปีนะครับ แทนที่เราจะมีเงินเก็บแค่ 720,000 บาทเหมือนที่แรกนะ แต่เราจะมีเงินมากถึง 2,960,300 บาทกับอีก 83 สตางค์ มากกว่าการที่เราแค่เก็บเงินเฉยๆ ถึง 4 เท่า และนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น ที่โรงเรียนก็ไม่เคยสอนเราเหมือนกัน และสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเราลองเอาเงินกู้ที่มีดอกเบี้ยต่ำมาก มาผสมกับเงินลงทุนที่มีดอกเบี้ยสูงขึ้นมา สมมุติว่าเราสามารถกู้เงินที่มีดอกเบี้ยปีละ 3% แล้วก็ไปลงทุนต่อได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 8% นั่นจะทำให้เราได้ส่วนต่างของดอกเบี้ยปีละ 5% เป็นเงินฟรีๆที่เราได้มาเฉยเลยอะแล้วก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมธุรกิจใหญ่ๆ หรือว่าคนรวยหลายคนเขาเนี่ยจึงใช้วิธีกู้เงินดอกเบี้ยต่ำครับเพื่อเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงๆตามมา แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมธุรกิจธนาคารเขาจึงสามารถสร้างกำไรได้ ด้วยการกู้ยืมเงินเราทุกคนครับที่เรียกกันว่าเงินฝากแล้วก็ให้ดอกเบี้ยตอบแทนกลับมาปีละ 0.25 ถึงปีละ 1% แล้วก็กลับมาปล่อยกู้เราด้วยดอกเบี้ย 4% 8% หรือ 10% ต่อปีอะไรทำนองนั้น และที่พูดมาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าทำไมดอกเบี้ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องศึกษา เรียนรู้ถึงข้อดีของมัน เรียนรู้ถึงอันตรายของมัน รวมไปถึงวิธีเอาตัวรอด และก็วิธีหาผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ก็นั่นแหละครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์ คอมเมนต์ หรือแชร์ต่อออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ